มาค่ะ วันนี้เรามากิน สปาเกตตี้กันนะคะ อันนี้ต้มต้มไว้แล้ว เราจะมาปรุงกันนะคะ เรา เราไม่ปรุงหมดนะคะ เพราะว่า ปรุงหมดเดี๋ยวกินไม่หมด เพราะว่าต้มเยอะ ใส่สลัด สำหรับใส่สปาเกตตี้ไป เขาบอกว่า น้ำสลัดอันนี้มันอร่อยมาก <laughs> อร่อยมาก เบื้องตาหอยกระโดดกัน อันนี้เป็นซอสเจนะคะ อันนี้เป็นซอสเจ วันนี้เราไม่ได้ใส่โปรตีนเกษตรไปนะคะ เขาบอกว่าเจอร่อยมาก
หลายวันแล้วไม่จ่ายตังค์เขา
นี่นะคะเราก็ส่ง ส่งแบกส่งยังแบดเซตยังบอย ส่งให้มันเข้ากัน ผสมนะคะ ส่งยังแบดเซตยังบอยส่งยังแบดเซตยังบอย พอ กะว่ามันเข้ากันแล้วก็โซยเลยค่ะทีนี้
เก็บอะไร หาไม่เจอ
รสชาติแบบนี้ เขาบอกว่าอร่อยมาก
ไม่เจอก็ต้องกิน ไม่เอาเขา
แล้วคนกิน อร่อยมาก เราต้องเพิ่มสีเขียวไป อันนี้ผงชายาทำเองนะคะ ไปเก็บผักชายามา แล้วก็ เอามาอบให้มันสุก เอาไปตากแดดแล้วมาคั่วใหม่ แล้วปรุงรส ก็จะได้ผงชายาเอาไว้ปรุงอาหารนะคะ เพิ่มรสชาติมันก็จะกลมกล่อม อีกสักนิดนึง